มาดูราก ใบมะกรูดนะคะ เราทำสำเร็จแล้วโอ้โหเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราทำสำเร็จแล้วทำไมมันเป็นกวง <laughs> เป็นรูกว้างๆอยู่ข้างในอย่างนั้นเราก็ไม่รู้เนาะ นี่เราทำสำเร็จแล้ว ทำสำเร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวจะเอาออกมาเปลี่ยนกระถางใหม่อันนี้ก็ติดราก แต่อันนี้ติดรากนิดเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ อันนี้ยังไม่ติดรากอันนี้ เพราะว่ารูมันโบ รูมันโบมันเลยไม่ติดราก อันนี้ดูอันนี้สิคะ เดี๋ยวดูอันนี้นะ อุ้ย อุ้ย เสียงรากมันไอ้นี่ จะติดรากแล้วล่ะ อันนี้ก็น่าจะติดรากแล้วล่ะ แต่ใช้ดินแบบ เหมือนดินเหนียวอะ เนี่ย ไม่ใช่ดินเหนียวดินเขาเรียกดินอะไรดินทรายเหรอ ใช้เหมือนดินทรายทำอะค่ะ เหมือนดินทรายทำแล้วก็แต่ว่า มันนี่เนาะ อุ้ยติดรากแล้วแต่รากขาด นี่ไง นี่ไงรากมัน ว่าแล้วเชียวเมื่อกี้ดึง นี่ รากมันเมื่อกี้ดึงไม่งั้นใบมันไม่งามดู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  โอ้ย อุตส่าห์ติดรากอย่างดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงเนี่ย รากมันขาดทำไงเนี่ย เดี๋ยวทำใหม่ ย้ายกระถางย้ายกระถาง นี่นะคะ เราผสมดินแล้ว ก็คือเดี๋ยวเอาปลูกใหม่นะคะ ดินที่เราผสมกัน ดินตัวใหม่ก็จะเป็นดินปลูกผักทั่วไปเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบดินเพาะเม็ดนะคะ ดินเพาะเม็ดแต่ว่ามันทำให้ นี่เปลี่ยนถุงใหม่ มันทำให้ติดรากเยอะแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะดูต้นมะกรูดเรา นี่ค่ะติด ราก ดีใจมากเลยค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการ เขาเรียกอะไรอะตัดกิ่งแล้วเสียบเหรอ ตัดเสียบตัดเสียบเนี่ยค่ะ <laughs> ก็จะได้รากนะคะ ทำได้ทำหลายรอบแล้วเพิ่งจะแบบ ติดรากที่เห็นผลนาน นี่น่าจะเก็บได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ นี่น่าจะปีหนึ่งแล้วได้รากประมาณนี้ค่ะ